สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาตบเกรียนผี ในด่านแคมป์เล็กกันนะฮะ นี่เลยฮะแคมป์เล็กแคมป์เล็ก quest ก็จะมีหลบหนีระหว่างการล่านะครับใช้ตะเกียงแล้วก็ ghost event นะโอเค ก็ผมจะเอาเกลือไปนะครับเกลือสำคัญมากด่านนี้เพราะว่า ยังไงเราก็ต้องจูกไอ้ตรงแคมป์ไฟอยู่แล้วอ่ะมันสำคัญมากเลยต้องโรยนะครับ คือถ้ามี quest ใช้ motion sensor เนี่ยก็เอา motion ไปแปะด้วย มันจะผ่านเลยครับ แต่ว่าในเกมนี้ไม่มี quest motion sensor ก็ไม่จำเป็น โอนี้ปะวะเนี่ยตัวเนี้ยใช่ปะวะ แป๊บนึงนะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกิดตรงกลางเลยอ่ะ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอบาเกะโอบาเกะ โอบาเกะโอบาเกะโอบาเกะ ตัวเนี้ย โอบาเกะโอบาเกะ ชัดมากเลยเมื่อกี้ มันเกิดอุ้ยแย่แล้วโอ้โหแม่งจุดไม่ได้ด้วย มันเกิดตรงเนี้ยทุกคนแป๊บนึงนะ โอบาเกะโอบาเกะผมเห็นมันเปลี่ยนร่างอยู่มันเป็นผี มันมีอยู่แว็บนึงอ่ะมันเป็นผีผอมๆอ่ะ จากอ้วนๆแม่งผอมๆอ่ะแม่ง สุดจัด ก็เดี๋ยววางตัวนี้หนึ่งปุ๊บ แล้วเหมือนจะเกิดตรงเนี้ยมันเกิดตรงเนี้ยทุกคน โอเค ขาดอ๋อมีตะเกียงด้วยนี่ได้ต้องใช้ตะเกียงด้วย ตะเกียง2อันโอเค มาแล้ว ก็คือวางตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้โอเคทีนี้ก็ เดี๋ยวไปเปิดเบรกเกอร์ด้วยแต่ว่าต้องเอาธูปมาแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะครับ เพราะเรา ต้องถ่ายรูปนั่นแหละ โอเคโอ้ยกระตุกกระตุก โอเคมาละ เดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์ก่อน ใช่เราต้องหากระดูกด้วยอย่าลืมอย่าลืม เดี๋ยวกระดูกจะงอนอีก กระดูกงอนแล้วก็ว้าวุ่นเลยทีนี้โอเค เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วสวยโอเค เหลือ ghost event อ่ะเอ้ยปรับตะเกียงแล้วแสดงว่าอยู่ตรงนั้นจริงครับ อันไหนดับ โอ้ยไหม้แล้วทุกคนไหม้แล้วไหม้แล้ว สวย อีเวนต์ดีแน่จริงอ่ะ Show yourself โอเคก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็ นั่งรอตัวเนี้ย นั่งรอไปเรื่อยจนกว่ากางเขนจะไหม้นะครับ สวย ไม่ใช่ออนเลียวด้วยตัวนี้ Ghost Event มันจะอีเวนต์เหรอวะผมคิดอยู่ มันน่าจะยากนะครับ Ghost Event เนี่ยเอาจริงไหม เพราะว่ามันเป็นคูณ10อะมันล่าตลอดอะมันไม่มีเวลาอีเวนต์หรอกเอาจริง แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ล่าแล้วอุ้ยโยนของครับ เฮ้ย ฮัชชา เยสแม่งโคตรตึง มาแล้ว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 โอ้ รีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็ว โอ้ย น่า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 โอบาเกะโอบาเกะ มาสลับร่างแล้วทุกคนเห็นไหม ดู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  โอ้โหแม่งผมถ่ายติด interaction วะ เมื่อกี้ผมเกือบแตกแล้วทุกคนเมื่อกี้ เร็วๆดีอีเวนต์ดีน้องอ่ะผมก็ต้องยืนจุ่ม ที่เดิมอ่ะอันไหนไหม้แล้วนะอันนี้เหลือกี่ stack เนี่ย อันนี้หมดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องเหยียบมาตรงนี้ นี่ต้องเหยียบมาตรงนี้ครับเพราะมันเกิดตรงนี้โอเค เอากล้องมาดิมันยังไม่เหยียบเกลือนะผมยังไม่ได้ให้มันเหยียบเกลือ แต่ไม่จำเป็นแล้วแหละเพราะว่าก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไร ก็รู้อยู่สบู่ไทยอ่ะตอนนี้ เหลือ4เฟรม ขออีเวนต์ตึงๆได้ไหมจ๊ะ รอผีอีเวนต์ก็เหมือนรอรถไฟที่สนามบินก็คือ ต้องยืนรอไปเรื่อยๆนะครับ ต้องยืนรอไปเรื่อยอย่างเดียว ไม่รู้มันจะอีเวนต์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยเนี่ยคือปัญหาเลย อ้าวนิ่งอยู่ครับ Show yourself Show yourself Show yourself ไอ้ทำไรอ่ะ Show yourself เร็วๆไม่อีเวนต์เลยเว้ย ยิงจัด แต่ว่าโอกาสที่มันจะย้ายห้องก็สูงอ่ะ โอกาสที่มันจะหนีผมก็มีสูงเช่นกัน เพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างจะโล่งนะครับ เป็นด่านที่โล่งด่านหนึ่งเลย ก็มันก็คือด่านแคมป์อะเนาะ ก็รู้กันอยู่อะ ด่านมันไม่ได้เหมือนแบบด่านทั่วไปด้วย ด่านมันเป็นแบบห้อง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 อะ เอ้ยไม่ใช่ดิด่านทั่วไปมันจะเป็นแบบห้องห้องห้องใช่ปะล่ะ มันก็จะแบบวางกางเขนง่ายหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยมัน เฮ้ยสวยเอาถ่ายไม่ทันโอ้โหไอ้อ้วนเลยแม่ง นี่แน่ติดเปล่าไม่รู้ต้องติดแล้วแหละช็อตเนี้ย เฮ้ยติดสวยอ้วนทำดีทำดี โอเคเหยียบเกลือด้วยสวยอ้วน ดู เปลี่ยนร่างไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเปลี่ยนเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค สวยครับตัวนี้ก็เป็นโอบาเกะนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ ออกเลยครับ ไป let's go โอเคนะครับผีตัวนี้ก็เป็นโอบาเกะนั่นเองนะครับสวยรูปถ่าย68ดอลนะถ้าไม่ถ่ายพลาดเนี่ยจะดีกว่านี้นะ เวลาที่ทำได้โอ้โห7นาที7นาทีโอเคตีเป็นเลขกลมๆนะ7นาที สวย ก็เหตุผลที่ผมตอบโอบาเกะนะเป็นเพราะว่า ตั้งแต่เขาล่าครั้งแรกเนี่ยครับ คือ เล่นเกมเนี้ยอ่ะเผื่อใครไม่รู้ คือเราต้องจำรายละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ห้องของผีหรือว่าโมเดลของผีอันนี้คือเราต้องจำตั้งแต่ ต้นเกมเลยนะว่าแบบเฮ้ยผีตัวนี้เป็นผีผู้ชาย ผีตัวนี้เป็นผีผู้หญิงเป็นผีอ้วนผีผอมอะไรก็ว่าไป ก็คือ ไอ้ผีตัวนี้ที่เราเจอเนี่ยมันเป็นผี พ่อค้าขายหมู ก็คือไอ้อ้วนผมเรียกมันไอ้อ้วนอะไรเงี้ย ก็ตอนมันล่าเนี่ยมัน คือตอนแรกมันก็เป็นผีไอ้อ้วนนะแต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณ1วิอ่ะที่มันอยู่ๆจากอ้วนเนี่ยแม่งเป็นผอมเว้ยผมก็เลยฟันธงได้ว่าผีตัวนี้เป็นโอบาเกะแน่นอนนะครับเพราะว่า โอบาเกะในสูตรหลักฐานเนี่ยมันวิธีการดูเนี่ยมันคืออย่างนี้แหละ ก็คือดูตอนล่านะครับ วิธีเช็คโอบาเกะโนหลักฐานก็ ให้ดูตอนล่าเลยเพราะว่าตอนล่าจะชัดเจนที่สุดนะครับก็ เราจะสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งจะแบบเปลี่ยนโมเดลทุกครั้งเลยที่มันล่า แบบเป็นผีถือขวานบ้างเป็นผีผอมบ้างอะไรเงี้ยทุกครั้งเลยครับ ผมก็เลยตอบโอบาเกะนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคนะก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้